สัปดาห์หน้าชุดใหญ่จัดทุกภาค สัปดาห์นี้ระอุ ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา และติดตามลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้า ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือน และคาดหมายเอาไว้ว่าในเดือนนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิจะพุ่งสูงสุดไปแตะที่ 44.5 องศาเซลเซียส ทั้งยังพบสัญญาณการก่อตัวของพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าที่อาจส่งผลรุนแรงมากกว่ารอบที่ผ่านมา อาคารบ้านเรือน เสี่ยงหลังคาปลิว ผลผลิตทางการเกษตรอาจได้รับความเสียหาย ซึ่งลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไร อิทธิพลใดปัจจัยใดที่จะเข้ามาส่งผลกระทบกันบ้าง พื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือ ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องเตรียมตัวรับมือ จากอิทธิพลหลักสำคัญนั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงภาคใต้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกระแสลมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย เริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดกดอากาศแห้งและจมตัวจากเทือกเขาหิมาลัยและเทือกเขาทิเบตผ่านประเทศเมียนมาเข้ามาถึงบริเวณประเทศไทยของเรา ซึ่งจากการพัดของกระแสลมในระดับล่างที่พัดมาในทิศทางเดียวกันกับลมเหนือในระดับ 5,500 เมตร ซึ่งพัดมาเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือกดอากาศแห้งและจมตัวเช่นเดียวกัน เป็นเหตุให้สภาพอากาศโดยทั่วไปจะมีเมฆน้อย แสงแดดจึงส่องตรงลงสู่พื้นดินทำให้มีอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้ในบางช่วงของบางวัน อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง 43 ถึง 44.5 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังพบสัญญาณว่าในช่วงสัปดาห์หน้าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดสะสมอยู่ก่อนหน้า เมื่อมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาเพียงเล็กน้อย จึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง บางพื้นที่ที่มีลมกระโชกแรงอาจส่งผลทำให้หลังคาปลิว ในขณะที่บางพื้นที่หากเจอกับพายุลูกเห็บตก จะทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายพังพินาศ อย่างเช่นที่พ่อแม่พี่น้องหลายพื้นที่ได้สัมผัสกันมาก่อนหน้านี้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามลักษณะอากาศและเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ด้วยนะคะ รวมถึงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ อาจต้องเจอกับฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมา จึงขอเน้นย้ำให้ทุกท่านเฝ้าติดตามลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง ส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับทิศทางของลมที่เป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมนำพาอากาศแห้งและจมตัว ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่อ่อนกำลังลง จึงส่งผลทำให้ตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้ไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39-41 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 40-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-41 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร พ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวทะเล สามารถท่องเที่ยวได้ตามอัธยาศัย ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ออกเดินเรือหาปลาได้เต็มที่ แต่ยังคงต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร รวมทั้งขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ หมั่นจิบน้ำระหว่างวัน เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกได้ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องพบว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องจนถึงวันที่ 7 เมษายน ส่งผลทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 4 ถึง 5 เมษายนที่อุณหภูมิสูงสุดจะพุ่งแตะที่ 43-44.5 องศาเซลเซียส อีกทั้งหลายปัจจัยที่ไม่เอื้ออำนวยส่งผลทำให้มวลอากาศไม่สามารถยกตัวขึ้นเป็นกลุ่มเมฆฝน ในช่วงดังกล่าวจึงมีฝนน้อย เรียกได้ว่าแทบไม่มีฝน หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไป บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ มวลอากาศเย็นที่มีลักษณะแห้งและจมตัวเมื่อเจอกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้า จึงเข้าช้อนปะทะ กลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง หรือที่เรียกว่าพายุฤดูร้อน ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเกิดแนวปะทะอากาศทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณตอนบนของภาค และจะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 11 เมษายนเลยทีเดียว จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับลักษณะอากาศที่จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วง 10 วันที่จะถึงนี้ พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวน แอดมินและทีมงานหวังว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์ เพื่อให้ทุกท่านนำข้อมูลข่าวสารต่างๆไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ